มาทำความรู้จักกับเจ้าน้องชายคนนี้นะเขาจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่ง
แต่รักหมดใจ
君の虜になってしまえばきっと。
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ขี่เว็บผจญภัยเที่ยวทั่วประเทศไทย โดยท่านสามารถเข้าไปติดตามได้ตั้งแต่วันที่ 1 จังหวัดแรกของการเดินทางได้ใน playlist ทั่วไทย และสามารถติดตามซีรีส์อื่นๆของบอลได้ไม่ว่าจะเป็นลุยเดี่ยวเนปาลลุยเดี่ยวอาเซียนรวดเดียว 382 วันได้ใน playlist อื่นๆเช่นกัน ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
One by one, I've been losing touch. Long legs bend at the knee. How your eyes betray what you think of me. They're telling me that I should leave. My God.
สวัสดีฮะ9 โมงกว่าแล้วนะ หลับสบายไหมเมื่อคืน
สบายแล้วฮะ
บรรยากาศดีมากๆนะทุกคนตรงนี้ฮะตอนเช้านี่ตื่นมาเข้าห้องน้ำนะฮะมีหมอกนะฮะลอยโอบกอดขุนเขานะสีเขียวที่ล้อมรอบนะโซนตรงนี้เลยนะแล้วก็เป็นทุ่งนานะฮะแล้วก็เนี่ยฮะมีลำธารนะครับมีต้นไม้นะฮะร่มรื่นเลยทีเดียวนะเนี่ยครับเราก็นั่งอยู่ใกล้ๆชิดติดกับลำธารนะทุกคนแล้วก็นี่ครับมื้อเช้านะฮะก็คือรวมอยู่ในค่าที่พัก700 บาท มีกาแฟด้วยนะแล้วก็มีแซนด์วิชด้วยนะก็นี่แหละฮะเช้าอีกหนึ่งวันนะของวันที่51แล้วของบอลของการเดินทางทั่วประเทศไทยของมิงกี่วันละ
209แล้วฮะวันนี้
209แล้วนะตามนั้นเดี๋ยวเรากินข้าวต้มก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับเจ้าหมิงนะสอบถามความเป็นมาของเด็กน้อยคนนี้นะว่าอะไรยังไงนะแต่ก่อนอื่นขอเติมพลังมื้อเช้าก่อนชน นี่นะฮะทุกคนก็เป็นแม่น้ำสายเล็กๆนะฮะเหมือนกับแม่น้ำในหมู่บ้านนะในชุมชนนะฮะแล้วก็มีแคร่มีศาลานะฮะเนี่ยครับให้ได้นั่งริมแม่น้ำนะฮะใต้บรรยากาศที่ร่มเงาของต้นไม้นะฮะทุกคนแต่น่าเสียดายมากหมิง
ครับ
ที่ตั้งใจว่าจะให้มันเล่นน้ำกันตอนเช้าๆอ่ะ แต่ว่าน้ำมันก็อย่างที่เองเห็นนะ
เออ อืม
สีน้ำตาล
ชานม โอวัลติน
สีโอวัลติน ประมาณนี้ฮะทุกคนแต่ก็ยังได้บรรยากาศของความร่มรื่นนะเดี๋ยวเรานั่งโม้นั่งคุยกันริมแม่น้ำแล้วกันเนี่ยฮะมันจะมีแก่งนะฮะฝั่งนู้นนะครับก็เป็นแก่งน้ำนะฮะนั่งเล่นแช่ได้น้ำตื้นๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝนไงคุณน้ำมันก็เลยบรรยากาศประมาณนี้ หาที่นั่งดื่มด่ำชิลกับบรรยากาศธรรมชาติไปก่อนนู่นน่ะตรงนั้นก็มีแคร่ให้นั่งห้อยขาริมแม่น้ำได้ด้วย บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนเนี่ยตรงนั้นมีเก้าอี้เขาเอาไปไว้กลางน้ำด้วยนะนี่ถ้าหากว่าน้ำใสๆนะน่าไปนั่งเล่นมากเลยน้ำก็ไม่ได้ลึกมากนะโอ้โหน่าจะฟินน่ะแต่ว่าเราก็มาช่วงหน้าฝนนะ
เออน่าสนใจนะ ใช่
ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าน้องชายคนนี้นะเขาจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่ง
แต่รักหมดใจ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
โอ้ย เรามาลองสอบถามกันดูเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนนะฮะอาจจะยังไม่ได้ดูตอนคลิปที่เราไปเที่ยวยะลากันเข้าเรื่องเลยแล้วกันทำไมอยู่ๆถึงไม่เรียนในมหาลัย
มีหลายอย่างเลยที่ไม่ค่อยตอบโจทย์เราคือเรื่องของระบบการศึกษาวิธีการมันไม่ค่อยเหมาะกับหมิงเท่าไหร่
อ่าอ่า
หมิงโฟกัสได้แค่ทีละอย่างอ่ะแล้วจะหมกมุ่นกับมันมากเลยอยู่กับมันเป็นเดือน
เออเอออ่าอ่าอ่า
แบบแต่เกิดเป็นในระบบมันก็จะแบบว่าหลายวิชาหน่อยนะหนึ่งอาทิตย์อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งมันไม่ค่อยแบบตอบโจทย์เราตรงนั้นรู้สึกตระหนักถึงเงินและเวลาที่เสียไปอ่ะ
อ่า
เออเพราะว่า
อ่าอ่า
แม่ก็จะบอกว่า ให้เรียนให้จบไปเถอะซึ่งหมิงก็รู้อยู่แล้ว
อ่าค่าเทอม
ว่าตรงไหนมันวิธีการที่มันดีที่สุดของเราในการจะเรียนรู้อ่ะเพราะว่าระหว่างที่ช่วงนั้นที่ต้องอยู่แต่บ้านอ่ะไม่ได้ไปเรียนมอ่ะหมิงก็ซื้อหนังสือเอาหาความรู้เองอ่ะอยู่กับมันทั้งวี่ทั้งวันอ่ะ
อ่าฮะ อ่า อ่าอืม อ่าอ่าอ่า
หมิงก็คิดว่าถ้าออกมาแล้วอ่ะหมิงก็จะซื้อ take course อะไรแบบนี้มาเรียนเองเพราะมันสามารถเลือกวิชาที่เราสนใจเลือกครู
อืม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  อ่าอ่า
เลือกเวลาเรียนอะไรแบบนี้มันอิสระมากกว่า
เข้าใจ ซึ่งต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าหมิงเนี่ยคือเขาตกผลึกในส่วนตัวของเขาอะนะฮะซึ่งมันก็ไม่ผิดไม่มีถูกนะฮะเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยเราไม่เหมาะกับทางนั้นแล้วเราลองดูแล้วมันไม่ใช่เราก็ออกมาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสำหรับคนบางคนหรือคนหลายๆคนในประเทศเนี่ยบางครั้งเนี่ยมหาลัยก็ตอบโจทย์ชีวิตเขาเหมือนกันแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนทีนี้ขั้นตอนการเที่ยวเป็นไงบ้างเพราะตอนนี้ฮะทุกคนหมิงเนี่ยเที่ยวไป209วันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเรียนรู้อะไรเกิดขึ้นบ้างนะตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันที่209เนี่ย
เออ ก่อนหน้านี้หมิงมีคำถามเรื่องนี้มาตลอดว่า
อ่า
การค้นหาตัวเองมันคืออะไรวะไม่เข้าใจเลย
อ่า เป็นเด็กที่ช่างสงสัยขี้สงสัยแล้วตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาเขาถึงได้เกิดคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยจะต้องยังไงกับชีวิตตัวเองดีจนสุดท้ายเขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้ฮะ
นะฮะ ใช่ๆ
แล้วยังไงต่อ
ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมฝรั่งเขาถึงนิยมในการที่จะค้นหาตัวเองด้วยการออกไปเดินทาง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีคำถามนี้มาตลอดอะจนเราเดินทางมาเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
เราก็เหมือนจะเข้าใจขึ้นแล้วว่าอ่ะการค้นหาตัวเองมันไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพอย่างเดียวอะ
ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะฮะว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยหลายคนคิดว่าค้นหาตัวเองก็คือเราชอบอะไรเราอยากทำอะไรและสิ่งนั้นเนี่ยจะได้เป็นประกอบอาชีพของเราเพื่อได้หาเงินได้เลี้ยงชีพเราอย่างมีความสุขกับสิ่งที่เราชอบอย่างแท้จริงนะฮะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งของการหาตัวตนเหมือนกันแต่ในสิ่งที่หมิงมองและสิ่งที่ผมได้รับจากการเดินทางการออกมาเรียนรู้โลกกว้างเนี่ยก็คือการเห็นตัวเองว่าเราคิดยังไงเราปรับกับอารมณ์ยังไงเวลาเราเจอสถานการณ์บางอย่างไม่ว่าดีใจหรือเสียใจประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับความชอบความรู้สึกความเสียใจความผิดหวังความคาดหวังแล้วเราไปดิวหรือเราไปจัดการกับสิ่งนั้นยังไง
ใช่ๆเพราะต่อให้เราแบบรู้ว่าเราชอบอาชีพไหนอะแต่สุดท้ายถ้าเกิดอยู่ในนั้นมันก็จะมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่อะเราก็ต้องจัดการกับมันอะ
อ่า จัดการกับอารมณ์แล้วสุดท้ายในสิ่งที่ผมเจอนะทุกคนเราได้เข้าใจว่าสุดท้ายไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์มันเป็นสิ่งชั่วคราวมันผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่คือเราจะเจอเรื่องแบบนี้ตลอดการเดินทางแล้วเราก็ไปเรียนรู้มันอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับกับน้องชายคนนี้นะเจ้าหมิงนะฮะเพจล่ามพญานะไปติดตามให้กำลังใจแล้วมาดูซิว่าสุดท้ายนะชีวิตของเด็ก19ที่ลาออกจากมหาลัยตอนนั้นซึ่งตอนนี้ก็โตขึ้นมาอีก1ปี20แล้วนะฮะเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่สำหรับพี่ว่าหมิงประสบความสำเร็จณปัจจุบันที่ได้ออกมาทำ
ใช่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  อ่า
นะตามนั้น ชิลกันจนเที่ยงนะได้เวลาที่เราจะออกไปเดินทางผจญภัยกันต่อนะก็ประมาณนี้แหละฮะถ้าใครมาอำเภอนะภูผาม่านนะก็ลองแวะมาได้นะไร่อุดมสุขเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะสำหรับที่พักนะครับติดริมแม่น้ำถึงแม้น่าเสียดายนะช่วงนี้หน้าฝนนะน้ำมันจะเป็นสีโอวัลตินแต่โอเคฮะเราก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ความประทับใจเต็มกระเป๋าพอสมควร ลุยต่อนะหมิง
ครับผม
ไป จากนี้ไปนะเราจะไปบูลากูลนะฮะอยู่ห่างแค่5 กิโลเมตรเท่านั้นเองฮะไปฮะ ลุย
Like you do. Feels so good, so good. Feels so good, so good. Feels so good, so good.
อ้าว เอาแล้วฮะทุกคน <laughs> ตรงนี้นะฮะทุกคนก็คือทางเข้าบูลากูนนะที่เราตาม GPS มานะแล้วก็ GPS ก็ไม่น่าจะพลาดนะเพราะว่าเราก็เห็นคนในโซเชียลเขาเช็คอินนะกับบูลากูนของภูผาม่านนี่กุญแจนะฮะใหม่เอี่ยมนะใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม ก็ น่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่ส่วนบุคคลที่อาจจะดังมากก็ได้นะคืออาจจะเป็นที่นิยมเริ่มมาเป็นที่นิยมเป็นพื้นที่ของขุดเหมืองแล้วทีนี้พอมันเป็นที่นิยมเขาก็เลยอาจจะปิดไม่อยากให้คนเข้าไปวุ่นวายตรงนั้นก็ได้นะเราต้องเข้าใจนะว่าบางที่นะที่เป็นบูลากูนนะมันก็เป็นพื้นที่
เออ เออ
private ของเขานะเห็นในรูปไงที่เปิดให้ดู
สวยสวยเลยตรงนั้นน่ะน่าไป
สวยนะเป็นเหมือนกับบ่อน้ำสีน้ำเงินนะฮะสวยๆนะก็เหมือนกับบ่อน้ำในเหมืองทั่วไปนะฮะที่หลายๆที่ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ตรงเนี้ยตอนนี้เขาคงปิดแล้วแหละน่าจะเริ่มดังจัดนะ <laughs> ก็ไม่รู้มากับหมิงหรือเปล่าเขาเลยปิดไม่ให้หมิงเข้า
อีกแล้วอ่ะ อีกแล้วเหรอทำไมเราทำไมทริปนี้เรามีแต่แบบอะไรนะฮะ
ฮะ หาที่นอนวันก่อนก็รอบนึงแล้วนะแทบจะไม่ได้ที่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรฮะยังมีน้ำตกร้อนๆแบบนี้ต้องไปเล่นน้ำตกกันดีกว่านะ
ใช่ฮะ ดีฮะดีฮะร้อน
มีน้ำตกนะอยู่ติดจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ยังอยู่ที่ภูผาม่านเนี่ยห่างไปไม่กี่กิโลน่าจะประมาณสัก10 กิโลเมตรไปลุยน้ำตกกันดีกว่า
ครับ
ลุย ไปฮะลุยกันต่อ ทางลูกลังอีกแล้วนะหมิง
ครับผม
<laughs> หนีไม่พ้นทางลูกลังเลยฮะทริปนี้ฮะไปลุย
Let's take a long close look where no one else can see.
น้ำตกที่เราจะไปนะจะต้อง ข้ามเขาไปลูกหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าทางเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกันแต่รู้แค่ว่าตอนนี้ทางลูกลัง <laughs> ไปฮะ ขึ้นเขาฮะทุกคน ว้าว เฮ้ยจะแข่งกับบักเอิญเหรอ ว้าวชันเว้ยเฮ้ย วู้ฮู้ อ่ะโอ้โหทางโหดใช้ได้เลยนะทุกคน คือเฮ้ยหมิงเก่งมากอ่ะ
ฮะ
ทางเป็นเขานะมีสติดีมากเลยนะนอกเหนือจากยางดีนี่คือเฮ้ยสติถือว่าใช้ได้เลยเอ้ยผ่านผ่านผ่านยกนิ้วนะเพราะว่าทางที่ขึ้นมานอกจากชันนะทุกคนยังเป็นลูกรังนะหินคลุกนะบางช่วงคือแตกระแหงนะแต่ว่าขึ้นมานี้ก็ไม่ได้ไกลมากนะประมาณ10
<laughs>
กิโลเมตรนะจากหมู่บ้านที่เราพักเมื่อคืนนะและตอนนี้บอลอยู่ตรงที่สันเขานะเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างอีกประมาณ 3-4 กิโลเมตรเพื่อเป็นน้ำตกนะแต่ตอนนี้ฮะสันเขาตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะนี่ฮะจุดชมวิวดงสะคานนะฮะซึ่งจริงๆพี่ตั้งใจจะพาหมิงมานอนกลางเต็นท์ในศาลาเนี่ยตอนแรก
เออ
แต่ผิดแผน
น่าเสียดายนะ
ไม่งั้นเราจะได้เห็นเนี่ยฮะวิวภูเขานะครับสลับซับซ้อนกันไปมานะแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่างนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะเขาไกลๆด้านนู้นนะฮะก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะก็ประมาณนี้แหละฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพักให้รถได้พักด้วยสงสารเหลือเกินเกียร์หนึ่งอ้างขึ้นเขาขึ้นเนินมาอ่ะตามนั้นนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกกันฮะอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดพักจุด stop นะให้รถได้พักให้คนได้พักนะ จากนี้ไปฮะลุยกันต่อมิงน้ำตกนะเหลืออีก3 กิโลเมตรอยู่ตีนเขานี่เอง ไปฮะลุย